ครับผมสวัสดีอาจารย์ทุกท่าน FC ทุกคนนะครับผม มาลุ้นกับเจ้า 07 นะครับ หมายนี้เป็นหมายหลิ่วตันนะครับ ถ้าได้ตัวนี้สุดยอดเลยครับผมนกมงคล FC ถามหากันเยอะเลย แลมเลย โอเคครับผมก็เอาลงมาถึง ท้ายรถแล้วเดี๋ยวขออนุญาต สำรวจแล้วก็ ดูว่ามีความพิเศษอะไรไหมครับผม เดี๋ยวเรามาเท้าความก่อนนะครับ เที่ยวแรกนะครับมันกระโดดใส่ผมว่าน่าจะกระโดดใส่แถวแถวนี้ครับโซนนี้ เที่ยวแรกกระโดดใส่โซนน่าจะโซนนี้แหละครับ มันก็เลยไม่ลั่นมันเป็นพะเนียดคอนไต่นะครับแต่ถ้า กระโดดตั้งแต่กลางมาถึงนี่นะครับ มันจะลั่นนะครับมันจะตีแต่ทีนี้มันน่าจะโซนนี้แหละครับ มันก็เลยไม่ตี เที่ยว ที่สองก็มาเต็มลำเลยครับน่าจะกลางพอดี ก็พะเนียดคอนไต่นี่ก็จะ ลุ้นเสียวๆหน่อยนะครับสำหรับ อาจารย์ท่านไหนที่ ใจร้อนก็เป็นคอนกระดกถ้าคอนกระดกก็จะไปเจอนกที่เข้าตีข้างในนะครับถ้าคอนกระดกเข้าตีข้างในนกมันจะไม่ตีนะครับ นกพะเนียดมันจะไม่ลั่นถ้าคอนกระดกหรือคอนกระเดื่องเนาะ แต่ถ้าเป็นคอน เจอไอ้พวกตีข้างในคอนในนี่เสร็จคอนใน โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาสำรวจกันว่า นกป่ามีอะไรดีครับผมเป็นเสียงกลางเครือนะครับนก นี่ครับผมเจ้า07ครับผม ก็พอมีแต้มกับเขาครับ โอเคครับผมอาจารย์ครับผมมีบัวแต้มครับมีบัวแต้มครับผม เห็นไหมครับนี่ครับบัวแต้มครับผม น่าจะเป็นเสียงเล็กครับ เป็นเสียงเล็กที่มาทีหลังไอ้เสียงที่เข้ามาก่อนหน้านี้นะครับผม นี่ครับผม นี่ครับ บัวแต้มครับผมมีของดีแล้วก็มี หนวดแมวด้วยนะครับผมนี่ครับหน้าตา นะเอาให้ดู นะครับผม มีหนวดแมวแล้วก็มีบัวแต้มครับผม บัวแต้มอยู่ นี่ครับโอเคครับผมก็ถือว่าเขายังมีของดีให้เราเนาะ เป็นนก นกเขาภูเขาไม่ค่อยตัวใหญ่หรอกครับแต่ตัว ก็ วันก่อนตัวเบ้อเร่อเลย โอเคครับผม EP นี้ขอจบแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวเราลุ้นแต้มต่อไปเพราะมันยังอยู่ใกล้ๆอยู่ครับผมเดี๋ยวลองดูครับว่าจะได้ตัวไหม EP นี้ขอบคุณ FC ทุกท่านอาจารย์ทุกคนที่แวะเข้ามาชมและ มาลุ้นไปด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวเราตามไปลุ้น EP หน้านะครับผม EP นี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ